พี่น้องครับผมผมพูดสั้นๆนะครับขอบพระคุณคุณประพันธ์ที่ตั้งคำถาม ถามเรื่องผมรับเงิน ผมกราบเรียนพี่น้องอย่างนี้ ผมเคยพูดมาแล้วหลายครั้งผมเบื่อที่จะพูด ไอ้ใครที่ฟังแล้วเชื่อ ไปไกลๆผมเลยดีกว่าผมรำคาญ คือผมไม่อยากคบ ไม่ต้องมาเคารพอะไรผม ผมคบเฉพาะแกนนำเนี่ย สามสี่คนคุณประพันธ์แล้วพี่น้องที่ยังรักและศรัทธาเชื่อมั่นในตัวผม ผมผมการกระทำของผม เอ เอส ที วี ทุกอย่างมันเป็นบทพิสูจน์ แล้วผมจะบอกให้รู้ว่าผมไม่ได้นั่งเฉยๆ ผมเตรียมพร้อมทุกวินาทีที่จะออกมาสู้ แล้วสู้ครั้งนี้พี่น้อง ไม่ใช่มาประท้วงที่ถนน จะต้องสู้เพื่อยึดอำนาจรัฐเลย ต้องสู้เพื่อแตกหัก เพราะถ้าไม่แตกหักแล้ว พระเจ้าอยู่หัวเราไปไม่รอด ผมเป็นคนแรกที่ผมบอกว่า <coughs> ทหารเท่านั้น ที่จะเป็นเสาค้ำพระเจ้าอยู่หัว แต่ถ้าทหาร ไม่สามารถจะค้ำได้ อีกไม่นานพวกเราคงต้องออกมา ค้ำพระเจ้าอยู่หัว และถ้าออกมาครั้งนี้ ต้องชนะอย่างเด็ดขาดไม่มีการตีงูให้การกิน
ครับพี่สนธิครับ
แล้วก็ แล้วก็ไม่มีการที่จะให้ไอ้พวกแมลงสาบมาตีกินพวกเราอีก
เชิญครับ
ผมเชื่อ ว่าในที่สุดแล้วมีพลังของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเท่านั้น ที่จะค้ำจุนประเทศชาติได้ ทหารอย่านั่งเฉยรีบออกมาปฏิวัติเสีย แล้วพันธมิตรทั่วประเทศจะออกมา ร่วมกับทหารยึดประเทศไทยคืนมาจากไอ้พวกชั่วๆ ก็เท่านี้แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
ขอบพระคุณพี่น้องมากครับ
พี่สนธิครับอย่าเพิ่งวางสายนะครับ
ครับว่าไงครับ
บอกพี่น้องได้สักนิดไหมว่าวันนี้ที่มีปัญหาไม่สามารถมาพบกับพี่น้องในสถานที่แห่งนี้ได้พอจะอธิบายกับพี่น้องสักนิดได้ไหมครับ
ผมไม่สบายครับผมเจ็บหลังผมจะต้องมานวดและก็ต้องมาฝังเข็ม
ครับ แต่ยืนยันนะครับพร้อมพี่น้องพร้อมผมพี่สนธิก็พร้อมใช่ไหมครับ
ผม พร้อมครับ ขอบพระคุณมากครับสินเจียยู่อีซินนี้วัวชัย
ครับ ครับครับขอบขอบขอบคุณพี่สนธิมากนะครับปรบมือให้พี่สนธิหน่อยครับ
ครับผมครับ